สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับสัปดาห์ห้องสมุดของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมค่ะ ดิฉันนางสาววรรณสนันท์คำอ้ายเลขที่ เก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวรังสิมา โสนจักรเลขที่เจ็ดค่ะ
ในปัจจุบันการเลือกอาหารในการรับประทานเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลาย ๆ คน ทั้งนี้เพราะต้องคำนึงถึงรสชาติ ความปลอดภัย และประโยชน์ต่อสุขภาพ และยิ่งปัจจุบันนะคะมีอาหารสำเร็จรูปมากมายที่อยู่รายล้อม ดังนั้นการเลือกอาหารในการรับประทานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ ใช้อาหารรักษาโรคด้วยอาหารไทยสุขภาพ แปดสิบสาม เมนูอร่อยแบบง่ายๆค่ะ ที่รวบรวมสูตรอาหาร แล้วก็มีโภชนาอาหารที่สูง บอกถึงสรรพคุณสมุนไพร แล้วก็ยังบอกถึงการป้องกันโรคต่างๆค่ะ ดีรับประกันดีกรีจากดอกเตอร์แพทย์หญิง พิจิการวัชรพิชาติค่ะ ที่ได้ทำการวิจัยมากมาย แต่ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะเป็นการอ่านอ่านที่เป็นเหมือนวิชาการ เพราะว่าเขาได้ย่อยเนื้อหาต่างๆ ให้อ่านง่าย แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
หนังสือเล่มนี้นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป มาซื้อกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ